อุ้ยนี่ไงได้เวลาฮีโร่แล้ว โชคดีที่เจอน้องหมีฮะ ครั้งนี้ แกไม่รอดแน่ เทนนิสัน นี่ยิงฟรี e-sport ทุกคน และนี่คือเทคนิคในการล่าหมีนะครับ ของพี่ After X เราจะยิงฟรี e-sport อยู่ตรงนี้ เป็นไง ง่ายปะวิธีการกำจัดหมี อยากเล่นด้วยจังเลย เดี๋ยวรอรีแล้วครับ
เพราะว่าคอยมันต้องการเจ้าแรกที่คอยดื่มเจ้าสดชื่นแห
โกโจ ต้นกล้า ลาก่อนเนาะโอ้โหมาเป็นฝูง
ง อีลาโซดาป๊อป
ไฮยีน่า
คอยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกหยดที่คอยดื่มเจ้า
และขึ้นมาหาผม โอ้โหแล้วพาผม โอ้โห
เจ้าคือโซดาป๊อปเจ้าคือโซดาป๊อป
ต้นกล้า ต้นกล้า
ดื่มเท่าไรก็ ห้ามค่อยดอได้ดอกเด้อเจ้าคือโซดาป๊อปอีลาโซดาป๊อป